ในแปลงดนเตงข้างนบอกมีตหึยังไม่ได้เตงโอ้เต่าสีสซอะไรแต่ตีเขาให้แล้วจะกเซนอะไรเศนนนึงเซนหนึ่งก็คำบาทหนึ่งจบแล้วบอกพูได้ละเอ้ยอันนี้คักอยู่หรอกโอห่ใจดีเพิินนี่นเข้ามาเพ่นพี่น้องเ้ยสื้อเสือซือเพมาต้นมาพระเพิิน คนละสองสุดนเนาะสบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สซซนวนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้โดยเนาะอ่าตอนนี้กะมื้อนี้กะชาวนืองกะจะเดินทางไปพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้กะสิไปบ้านน้องไผ่เนาะโดยก็มีเครื่องของผักของต้นให้ทางเพ่อแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้กะสิเป็นของยังเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไหนก็ไปรุ่นไปซุ่มกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย มืีกานกเดินทางไกลพอสมควรพ่อพี่น้องเนาะก็ตอนนี้กอ่าเวลาอ่าเวลา9:00นเกือบ10:00นพ่อพี่น้องเนาะว่าานนกยังบ่ได้กินข้าวพ่อพี่น้องเนาะ10:00นพอดี10:00นเนาะโดยเดินทางมาแต่9:00นกว่าๆพ่อพี่น้องเอ้ย9:00นนี่ละเนาะก็บ่แน่านกได้โดยประมาณอยู่1 0 0นกว่าๆพี่น้องเดินทางมาเนาะโดย อะจังได๋ก็ไปลุ้นນปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะวาถ้สนุกอยเนาะมามาะกัทางเพิ่นพี่น้องดย t ต้นเดียวเลยแม่พี่น้องอ่าโตมาบนี้กะเฮือนเพิ่นกเฮ็ดต้นแล้วเนาะเบิดหลายแสนบ่แม่ตุเออพี่น้องพ่นมึกใหญ่ขึ้นอยู่แล้วบ่นี่หลโอยังเนาะโดยเด้อสิเนาะลูกสิเอานีขึ้นไปเด้อเเนาะเ้นลูก ป้าอยู่กับไพเด้นี่เนาะอยู่สองสองลานตู้หนึ่งเนาะป้าือเอาแทนตู้นี่อืมจ้าสบายดีเด้อกม้เลยสบายดีพวกเราหน้อยอ่าน,นเห็นยังอะไรบ้างนี่ ไปสวัสดสมอยโอยเม็ดขอเรับจาบเดี๋ยวเขาไปเปพดฟัวมียะบ้าไหมพี่มาพี่ก็ได้เดี๋ยวมันยโอนเสียงดูดานก็ขึ้นโคมมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรื่องไอ้ดูสีว่ามันยังดีมาเลยเนาะเออ่ข네้าวกินน uh ้ำในเบอร์ตุ แล้วเนา่องไผ่ไปใส้น้องไผ่นี่ไปเห็นงานไปเห็นงานไปได้จากเดือนเลยในของเลือนนะช่วงเดือนไปจากหมื่นได้มาให้แม่เขาจะได้นมลูกกับเพาะคลอดท่านนะเออเอาผัวแล้วบ่เอาแล้วคนไทยคนลาวคนไทยอายุจักปีพันเอานะ สามสิบปลายโอ้เป็นยังไงคือวันแบบเพิ่นบริมาหาบอกแบบว่าโทรคุยกับโทรศัพท์ดแบบลงไปหากันเลยบ้าเพินมาละเอาไป้อกันด้ตก,กลงเราไม่ฮื่นเอยม่หืน่นอืม้ะตลกเลงแต่เลงนเตงข้าง,งนี้นบะมีตุ หยังไม่ได้แต่งโอ้จะขายซีโซ่อะไรตีจะเซ็นอะไรเซนหนึงคำบาทนึงเซนหนึ่งก็คำบาทหนึ่งจบแล้วบ่โอ้งวงควายนี่ขึ้นอยู่กับพายิงบ่ไหนเงินเราให้เงินเอาโอ้ให้เงินเราก็เดี่วกันเนาะโอ้ก็ง่ายอีริส่ะอะไร

มาบัดขปิดด้านเลยประเทศงานยนี้ใช่ไหมตู่ก็นประเทศ็อกไปน้ำพวยื่อ่ไปน้ำพวยชื่อชื่องานเมาะกเัวห็ดย่างะลโดยโดยไปเป็นไปยังเขาเป็นนนาเขาเา่ามีกรรมการเราตั้งหาเอกนโอ้งานก่สร้างเ่เออแม่โอ้เห็นงานกสร้า อืมชาเป็นแรงสุดกันเขาคนดะโดยโดยเป็นยังดี้เลยเป็นเซนบาทเลยเอาเงินนั่นบ้านไปเฉดเทือนในวันเดือดว่าเอาไว้ธนาคารแแมม่่นนนเเ็ือกโอ้ใช่ฮันใช่นี่ถุงย่างแล้วหรอเออเออเออวอร์มแลคเกือบเป็นนัวก็ยุ่งฮันหมดแล้วเนาะเ่ามันบ่มนี้โดยโดยถุงย่างวอร์มแล้คก็บอกว่าไปเฉดเทือนชื่อรถชื่อย่างนั่นแหละรถจักรชื่อใหม่แล้ว ไฮบกสาซคันนึงไห้ัาเานี่ก,นกัคันนึงจบซายผู้ใดละ่ะอยู่บ้านคนแล้วคนนี้ข้าีโอดีเมนโมบห้เมีเบิดเนะา,นา,เานะเออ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 เอาเอาตค้ำกับงวับงวเงินข้างัวเงินข้ารองทำบอมให้ลูกชาวลาวยผูนใช้นะเออเข้าไปหนาก็นองก็แล,ล้วแลเบิงน้องอะ โดยโดยป้าเจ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 ้าปลั๊กละเลือกเสือเลือกแพ้เดี๋ยวผมมีพี่น้องเฮ้ยทางนี้เบิ้งล่ะเบิ้ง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 เด้อเอาให้มีตู้นุ่งให้เบิ้งเด้อให้มีตู้นุ่งให้ร้านมึงดูคนละโตสุดคนละสองสุดนี่อ่เกะมึงเด้อเกะใส่มึงเด้ออันนี้เค้นสัตว์สีแดงสุดหนึ่งมีเค้นยาวพี่ชิใส่ได้ที่ตู้ สัมผ <People> ัสเพจระยสุดลายแบบเดียวอาลื่นกันสามคืนเลยเออบอเป็นยังสาลื่นกันสามคืนเนี่ยพนี้ได้ดูดูกันสามคืนคืนที่สี่แล้วพวกนี้อีกเกิดเออเออเออเอ๊บเอบเป๊ะเป๊ะอ่าตูวอาปตะคนบะเทิงเนาะมันน้อยคือตะซีฮะซิมผู้ได้ละเอ้ยอันนี้คักอยู่หรอกแม่โอ้ ยใจดีเพิ jadi, ่นแนะ่ยนำเข้ามาเพื่อพี่น้องเลยซื้อซื้อเพลมาต้นมะพร้าวเพลินคนละสองสุดเนาะบักล่ะอันนี้ก็สุดแดงสุดหนึ่งหล่ะอันนั้นก็สุดแดงสุดหนึ่งสีผ้าหนึ่งสีผ้าหนึ่งแขนยาวกวน่หนาวแล้วอ่าเตยหนุ่มเลยเอ้าเอาเสือเขานายได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตะตึงตวงตะตึงตวงอาหันฟอนว่านะอะตะตึงตวงไว้ไว้ฟืนไว้ฟืนชุดงามอาตะตึงตวงตะตึงตวงตะตึงตวงอันนี้อันชุดอันนั้นให้ลูกน้ำใยเพิ่นมาละชุดกันอ่าพอดีเป๊ะเลยอ่ะเออเป็นวัดเป็นวัดเป็นไอ้บ่ น่ากับพิษคนบเดยชายยากลยชายยากทดยนี่ก็ไปอบชมองแสนชั่งองแสกีแม่ผลเป็นปอดเ้ม่เพ่กระทมืตีขีดหอดมได้เนาะ โยยได้ก็ได้ร,ดรใ,จใจเก่งเตินก็ได้อือว่าผูน้นี้ขัดกลัวบ่ได้วันนี้อะไรปะดีบ่เออเอีกคับน,บนะ,ะบนใส่บเร่ออเต้คืองามทเดนี่เป็นบัตเป็นบัตม,มาล เอาลานไปส่งยงกได้ม่ตู้เ้ไปใส่มาใส่นี่เอาเจ้าชองน้ำกัน่มันจะลงเือนแล้วก็ให้แซวแล้วเอาเฮือนลังใหม่ยังบริข้นไปนอนม่ไบกยังไ้นชอออจอยอจอยงามเท่ดีนี่ะตงามงามงาม เออติย่าแล้วก็ตุ๊จ๋าเอ้ยเก่งๆๆเด้เออตัวเอกตัวเกลูกตัวเกเก่งเฮ้ยอ้าเบิ่งแกเบิ่งบาเบิ่งยังใส่อูมึงดูตุใส่คือสิปูกบ่ได้ดอกพ่อพี่น้องเอ้ยเอาลานอนครูโคล่บ่ไดจังให้มีตู้ละปลูกให้นอนพิ่นจะได้กินข้าวแม่ก็ล่ะโดดพอดีบ่พี่ตุ๊เสือแล้วเบิ่งนเบิ่งมึงดีเนาะอืพอดีเพิ่นาใหญ่เด้ หกสิบหสุดแม่นเนยวิกันได้ระวางันด <g zia> um ุงก็ได้ตู้เยเห็นไเนาะบานีหมาไว้เนาะมาไว้เมาไว้พีหละเป็นพาเฟตกันเลยเออ เบิร์นจ้ยวใครมีตู้เอาแกะโบใส่เบิ่งดูบาะนี่ออกมาก่อนดูออกมาก่ันลาออกมากันตอนนี้นอนจะปลุกก็ได้ตู๋เ้ยผปลุกได้สินอนอูฟูนี่เออเออเออฟูนี้เด้อนี่อูผู้นี้เด้อบาะนี่เด้อนี่ไปเกี่ยวข้าวสิลูกบ่ เดียวเดียวเดียวให้ตู้แกะก่อนดูเตะก่อนตู้แกะก่อนลองใส่เบาเบิ่งก่อนว่าพอดีบ่โบจนายมันก็จะมีแต่แบบนี้อาจจะได้เยอะเพรามันนิ่มอยู่ตู้ผูกเป็นอยู่วะเนาะคือเก่านั่นแหละเจ้าบาชอนอ้าวก็แบบนั่นแหละมีตัวตัวอย่างกันตัวอย่างมันมีแหละเบิ่งนก็โลด หุก็ได้แล้วร้านหุ่มอะไรบอเสื้ออยู่ในหันเด้อตูเด้อเสื้องมวนหนึ่งเลยฮะเอ้ยเนาะนั่นเองนกินข้าวกินน้ำแล้วว่าตู้มีแก๊สหนึ่งเนาะโดยคิดอยู่ว่าวาซิมาฮาฮะตู้คิดอยู่ว่าว่าฮาสิมาฮาอีกคิดอยู่แล้วคิดอยู่วะโอ้ ภูเบพี่น้องเอ้ภูปัติภูภูภูภาคันเท็ดสามภูนะฮะไปดึงกว่าดเลยเลยกับมันนี่ก็มีอูมีเสื้อมีเบาะได้กะเสื้อคนละสองสุด้อตูเด้อกะมีแกดหนึ่งพูเบพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ให้ทางไม่ตู้ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพ่นเด้อไม่ตู้เอ้ยขอบคุณ ทำภริยาจะดีเด้อมาจะทานบุญให้แม่นะให้ลำให้รวยเก็บไว้ได้ใครอยาให้มีได้ลื้อกว่านี่เองเออให้อยู่ดีมีแหงอยู่บันยืนเจอลูกนี่ก็คือการเจอลุงนั่นแหละเสียเงินไหมเอ๋ยเอ้ยคือลุลเงินค่ะมาจะทานบุญให้แม่ให้อยู่ดีมีแหงให้ลำให้รวยให้ เดินทางปลอดภัยไปหนุ่มเด้อให้สุกเลยสุกเบอร์น้ำบานน้ำเมืองให้ห่งให้มีกว่าเก่าไปหนุ่มเด้อให้หนุ่มันดุดูยดูเนาะอ่านี่ก็ได้เอาเครื่องเอาของมาเพาะเพิ่นพี่น้องเลยกต่คนละอันบักลาบันนี้เด้ออย่าหยาดกันเด้อลูกเด้อยาดกันเด้อเฮ้ยเนาะผูกผ้ากันนังคู่กโมงอยู่บ้านนี่ เขาห้องน้ำก็ยากถ่ายนักถ่ายเบาก็ยากได้โน้ตูุเนาะอดเอาอืมเจ็บไปแล้วก็ใช้แซวแล้ได้ลงไปเก็บเครื่องเก็บมฟองยังไงอ๋อแดดหน่ายผักสักเต็มกระชับยังมาตากเขาใส่เขานอนจังลงไปตากอ๋อคนละมีใส่เองได้คล้องชามมือหน่ะโออะไรฉูดงามคนละสุดเลยนี่นี่เห็นสัตว์คนละตัวละสุดขึ้นโค้งขึ้นโค้งอยู่ อ้าอ้าวเดียวเรียวเดียวเียวเอาเอาเอากดตัํากันแหลมเนี่เอาเอาเขียวติ่งง้อโอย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 โอโอ้ยโอยโยโอยโยโอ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 ยอย อ่าโอเคเนาะมิตูเนาะทางเฮาก็สิได้อำลาพจ่าเด้อตูเด้อโดยเอาเครื่องของมาเหมาะให้เลยเนาะโดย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 ยถึกเลยถึกเบิดนโมนสาธุอยากถึกอยู่ตวยขอับเขาถึกจน12ล้านบาทเบ้อเอ้ยตู่ก็เห็นดิเห็นลูกเบิเปิดให้เบินะอ ปวดในใจนี่แหละเฮาเนาะคุณเฮ่าโมมีโดยโดยให่เพราะว่าดักจำนานหนึ่งก็พอได้ใส่โดยๆ <c oughs> อาจารย์ก,ก็กลับก่อนนะติเด้เออ่ะสบายดีโอ,อ้ยกตสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะทางสนนก็มามอบเครื่องให้ก็คือเสือ้อคนละ2นะชุดเนาะสิเป็นเสือ้ออ่าสุดแข้นสั่นสุดหนึ่งแข้นยาวสุดหนึ่งเนาะคนละสองสุดพรมพี่น้องกบบมีอูมีมีอะเนาะโดย กเป็นทางผูญญ้ใหญ่จะดีเพิ่นพ่อพี่พี่น้องเอ้ยโดยได้มอบหมายให้ทางสนนเป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวน้องไพ่เพิ่นเนาะแต่ว่าทางน้องไพบบเ่เพิ่นกลับไปอยู่แด้กพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะไปประเทศไทยพุ่นล่ะเนาะไปอยู่กับผัวเพิ่นพ่อพีนอพพ่น้องกะเพิ่นเอาในยาเฮิงเติบแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะดีใจนําเพิ่นเนาะงพ่อพี่น้องเนาะที่เพิ่นกับสางสาม,ามีครอบมีครัวพ่อพี่น้องเอ้ยอนาคตต่อไปอีกเนาะโดย กะเมื่อนี้เนาะทางสนองกะดีมุกดีใจพ่อพี่น,อนอ้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ใบเนื้อเสือ่อใจเท้านวนเนาะเป็นสะพานบุญไห่พ่อพี่น้องขอให้เพื่อนอยู่ดีมีหฮงเนาะความเจ็บก็ย่ายให้ได้ความไข้ก็ยางให้มีเนาะปัตนาสิ่งใดก็คอยเพื่อนได้ชรงความปัตนาพ่อพี่น,อนอ้อยในนาทีการงานก็เพื่นอนคอยเพื่อนจะเดินจะเดิน,เ,ดนเนาะโดยสาธุสนองกะโดย สำหรับคลิปนี้สาวนวลกับสิรด้อำลราพาจากแล้วเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางาวนวลในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อแม่พี่น้องโดยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะก็กล่าวคำมาสะบายดี